ไหร่นะ
เก้าเก้าค่ะน้องอ้ำขาใช่ค่ะ
สี่ร้อยเก้าเก้า เขาปอกยากอะค่ะ
เขาปอกยากค่ะน้องอ้ำขา
เอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดูชื่อน้องเอ็นดูเหรอ
เอ็นดูกินไข่
อ๋อนึกว่าเอ็นดูพี่เอ
ไม่ใช่ เอ็นดูกินไข่เลยลูก
เอ็นดู
เอ็นดู
นี่ อุ้ยตายแล้วตื่นเต้นอ่ะนี่พี่อ้ำขาเห็นไหมคะพี่เอ
เอ็นดู
พี่อ้ำนั่งเฝ้าพี่เอปอกไข่นะคะพี่อ้ำขา
ปอกไข่พี่เอไปไปไปช่วยพี่เอปอกไข่ไหมไม่ไม่ต้องกลัวอ้ำสิลูก
พี่อ้ำไม่ช่วยปอกพี่เอหน่อยเหรอคะพี่อ้ำขา พี่อ้ำขาพี่อ้ำจะช่วยปอกพี่เอสักหน่อยไหมคะพี่อ้ำขา
เอ็นดู ไม่ช่วย
เหรอช่วยสักหน่อยเหลืออีกนิดเดียวเอง
ไม่ไม่ไม่ปอกไข่อยู่แล้ว
จริงเหรอคะปอกไม่เป็นเหรอคะโอเคโอเคขอปอกไอ้นี้เดี๋ยวไปส่งนะขอปอกลูกนี้ให้เสร็จก่อนนะจะเสร็จแล้ว
ได้ปอกยากนะคะก็เลยต้องสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจริงสูตรสูตรธรรมดาทั่วไปแต่คนเฮอเฮอกันใหญ่เลยไม่เหอทำไมจองกันใหญ่เลยจองกันคิวยาวเขาไม่เข้าใจเพื่ออะไร
ใช่ เขาเอ็นดูพี่เอค่ะน้องอ้ำเขาบอกว่าเนี่ยก็น้องอ้ำมาปอกปอกไข่ให้พี่เอราคาเลยสี่เก้าเก้าอย่างเนี้ยู
เขาบอก เอ็นดู เอ็นด
เอ็นดู
เอปอกไข่เองได้สี่เก้าเก้า
เอปอกไข่อ้ำนั่งคุมนะคะอ้ำนั่งคุม
แต่ถ้าเอาไข่เอมาปอกอาจจะแพง
น้องอ้ำเสร็จแล้วนี่ดูนี่คะสวยไหมจับดูหน่อยสินะคะขอจะนี่นี่นี่อ่าจับไข่อ่านี่ค่ะไข่พี่เอสวยไหมคะ
น่ารักจังเลย
ไข่พี่เอสวยไหมคะไข่พะโล้ที่พี่เอจะเอาทำพะโล้ไม่ใช่ไข่พี่เอ
ขาวจั๊ว
ขาวเห็นไหมคะ
อ่ะพี่เอ พี่เอชิมหน่อยค่ะพี่เอชิมหน่อยค่ะพี่อ้ำ
โอ้จริงเหรอชิมอ่ะ อืมขอน้ำหน่อย
เฮ้ยเธออย่าติดคอเขาทำไมกินเยอะขนาดนี้อ่ะ
อืม
เดี๋ยวตายขึ้นมามาตายตอนนี้ไม่ได้นะ
ก็ไปก็ ตายยากค่ะน้องอ้ำไป
ไม่ต้องพูด
เยอะ
กินอย่างเงี้ยระวังนะอันตรายแล้วพูดไปด้วยเนาะเดี๋ยวตายขึ้นมามาตายบ้านคนอื่นเขาตายบ้านตัวเองนะมาตายอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเพื่อทางบ้านได้เห็นว่าพี่เอตั้งใจในการทำพะโล้น้ำลายเข้าปากเหรอ
ไข่กระเด็น
น้ำลายไข่กระเด็นโอเค เห็นไหม
สี่เก้าเก้าจริงๆไม่แพงนะคะเพราะว่าเคี่ยวนานอร่อยอร่อยมากนะอ้ำกินมาตั้งนานแหละ แต่อ้ำก็อุดหนุนนะไม่ใช่ได้ฟรีนะจ๊ะตอนเนี้ยเขาก็จะให้อ้ำแต่อ้ำไม่เอาหรอกของซื้อของขายเพราะเราเอาเยอะกว่านี้อีก
ใช่ <laughs> นึกว่าจะเป็นคน